สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตสักหน่อยนะครับสำหรับฝา 125 4 วาล์วไม่ว่าจะเป็นลูก 66 ลูก 59 แล้วก็ฝา 110i 4 วาล์วนะครับตั้งแต่ลูก 54 ถึง 60 มิลไปเลยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเป็นไกด์พาทัวร์เองครับเดี๋ยวจะถือกล้องแล้วก็บรรยายขั้นตอนให้ดู โอเคครับผมเดี๋ยวพาทัวร์กันเลยนะครับมุมนี้พนักงานก็กำลังแพ็คอะไรจะส่ง ในตอนค่ำอยู่นะครับเวลานี้ก็เป็นช่วงประมาณเย็นๆนะครับผมอันนี้ช่างเสือใหญ่ไข่กระโปงนะครับกำลังแพ็คแผ่นคลัตช์ส่งอยู่นะครับกองอะไหล่ที่พเนินเทินทึกนี่ก็ เป็นอะไหล่ที่รอส่งอยู่นะครับกำลังเร่งส่งอยู่ ช้าบ้างเร็วบ้างตามความยากง่ายของงานนะครับถ้าชิ้นไหนสามารถจับส่งได้เลยก็จะส่งเลยแต่ถ้าชิ้นไหนต้องทำต้องเซตก็รอหน่อยนะครับออเดอร์เยอะจริงๆสำหรับวันนี้ฝา high speed มีเข้ามา30กว่าฝา ทั้ง125แล้วก็ 110i สำหรับคนที่รอผมออเดอร์มาให้ครบทุกคนเลยครับนะครับ ทีนี้มาดูก่อนว่าฝา high speed ของเราอะ แปลกกว่าที่อื่นยังไง ที่อื่นที่ขายกันก็จะเป็น24 21นะครับวาล์ว ID 24 ไอเสีย21ถ้าเป็น25 22เนี่ยคือเขาจะราคาสูงแหละน่าจะเป็น 7,000 กว่าบาทต่อฝาแต่เราขายเพียงราคาฝาละ 4,999 บาทคือต้องการให้ลูกค้าได้ใช้ของดีๆในราคาประหยัดผมบอกเลยนะครับว่ากำไรผมแค่หลักร้อยนะครับแล้วขั้นตอนการทำมาก อ่ะเดี๋ยววัดให้ดูเลย นะครับ เดี๋ยววัดให้ดูเลย อ่ะ อันนี้ฝั่ง ID นะครับ รูบ่ามา 21.8 นะครับผม 21.9 อ่ะฝั่งไอเสียมาเท่าไหร่ครับผม อ่ะโอเคฝั่งไอเสียมา 18.9 อ่ะ 18.9 นะครับเพราะฉะนั้น ฝา high speed อ่ะถ้ามาจากโรงงานเขาเลยอ่ะมันจะเป็นแค่ขนาดวาล์ว24 21นะครับถ้าเป็นขนาดวาล์ว25 22คือเป็น option เสริมจากทาง high speed นะครับซึ่งถ้าเป็นทาง high speed เองเขาก็จะไม่ได้ทำมาจากโรงงานเป็น25 22นะเขาก็จะใช้24 21นี่แหละโมเพิ่มมีการ test flow อากาศ test อะไรเพื่อให้มันมีคุณภาพ แรงกว่าเดิมนะครับ สำหรับของเดิมเนี่ยก็ถือว่าแรงแล้วนะ ทำให้มีคุณภาพแรงกว่าเดิมอีกลองคิดดูนะครับไปงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอน การทำเลยว่าเราได้มาเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง บอกก่อนเลยนะครับว่า กำไรหลักร้อยจริงๆนะครับ แต่ขั้นตอนการทำเยอะนะ ไปเดินมาดูตรงนี้ อันเนี้ยโคตรฮิตเลยของ BVR เนี่ย57ไม่ชัก กองล้นเลย57ไม่ชักไม่ว่าจะเป็น ไฟเลี้ยวบังลมหรือคาบูนะครับตอนนี้ออเดอร์ล้นมากๆเลยผมก็จะทำการขึ้น40ชุดให้เสร็จภายในอาทิตย์หน้าแล้วก็จัดส่งให้ทุกคนที่รอภายในอาทิตย์หน้านะครับตอนนี้งานอะไรต้องบอกว่าผมเร่งสุดใจเลยนะครับเร่งสุดใจเลยเนี่ยครับ ฝากองพเนินเทินทึกเต็มโรงกลึงนะครับไปมาดูกันนะครับ ช่างจอประจำที่นะครับ ขั้นตอนแรกที่เราได้ฝา high speed มาที่เราต้องทำกันก็คือ เอามาขึ้นแท่นนะครับล้วงรูในบ่านะครับ ล้วงรูในบ่าช่างจอร์จลองหยิบฝาที่ล้วงรูในเสร็จมาให้ดูแล้วก็ได้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าขั้นตอนหลายขั้นตอนอยู่นะครับ หยิบมาวัดให้ดูเลยครับผม นี่ครับอันนี้คือฝาที่ล้วงรูบ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับปกติค่าล้วงนี่ถ้าไปล้วงโรงกลึงนี่ก็ต้องมี100 ถึง 200ต่อรูนะครับเอาง่ายๆ100ต่อรูก็ค่าทำก็400นะครับบอกเลยว่ากำไรผมแค่หลักร้อยแต่ผมทำให้แบบ เยอะมากอ่ะวัดไอดีก่อนนะครับผม เนี่ย 22.9 ครับผมขยายมาจากเดิมละมิลหนึ่งใช่ไหมรูในก็ใหญ่ขึ้นละมิลหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวสองแสง 19.9 นี่ก็ขยายมาอีกมิลหนึ่งครับอ่ะขั้นตอนแรกคือ ขยายรูบ่าเพื่อรองรับวาล์วที่ใหญ่ขึ้นไปทีนี้เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่2สำหรับขั้นตอนที่2มันเป็นหน้าที่ของผมเองนะครับหลังจากที่ฝาขยายรูในบ่ามาเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีเศษมีอะไรใช่ไหมผมก็ต้องจัดการ เป่าเศษก่อนนะครับขั้นตอนแรก เป่าเศษก่อน ขออนุญาตใช้ลมนะครับผม พอหลังจากเป่าเศษก่อนวาล์วไอเสียเนี่ยไม่ต้องห่วงมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการรั่วการอะไรนะครับมันก็จะสนิทเนาะ ลองมองช่องแสงดู เห็นตากล้องเห็นไหมครับ มันก็จะไม่มีช่องแสงใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยวาล์วไอดีเนี่ย เจอประจำเลยนะครับมันอาจจะต้องมีการบดการอะไรช่วยหน่อยเพราะมันชอบมีช่องแสงนะครับผม เนี่ย ถ้ามองดูดีๆจะเห็นนะครับมีช่องแสงเห็นไหม เห็นไหมตากล้อง ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็จะมีช่องแสง ผมก็จะต้องทำการเก็บให้อีกทีนึงนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าฝาที่มาเดิมๆเลยมันก็จะมีช่องแสงบ้างนะครับ บางตัวบางอันอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าทุกอย่างก็ต้องผ่านการเช็คอีกทีนึงอะเอาง่ายๆ ผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ มีสองแบบ แบบแรกคือมันเป็นหินเจียเนาะผมก็จะ ถูอย่างนี้ก่อนปรับหน้าเอาเบาๆนะครับ ปรับหน้าเอาเบาดูครับว่าช่องแสงมันเล็กเป็นใหญ่ครับถ้ามันเล็กผมก็จะปรับแค่นี้แหละ นะครับ แต่ถ้า ปรับแค่นี้แล้ว เฮ้ยยังมีแสงอยู่เว้ย ยังใช้การ ไม่ผ่านอย่างเงี้ย ปึ๊บแต่ว่าอันนี้ผ่านแล้วนะแค่ทำมาเบาก็ผ่านแล้วนะ เห็นไหม ผมมองอยู่คนเดียวผมเห็นอยู่คนเดียวแล้วกันอันนี้คือผ่านแล้ว แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็คือจะมีการ ใส่เครื่องนี้ แล้วก็เจียปรับเบาๆนะครับคือแผ่วๆเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็ได้แผ่วๆมันจะไม่เข้าเนื้อไม่เข้าลึกนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการเจียเก็บหน้า 45 องศานะครับผม นะ ตามจริงต้องมีจับนะอันนี้ผมเบาๆ เนี่ยครับ ถ้าเจียแรงนี่คือสะเก็ดไฟจะแลบขึ้นเลยนะ แล้วก็เนื้อบ่าจะทรุดลงสึกลงนะครับแต่นี่คือผมแบบคล้ายๆว่าเป็นการนวดมันนะครับเจียเบาๆแผ่วๆ โอเคถือว่าเป็นการขัดบ่าในตัวครับ พอทำไปแล้วเนี่ยคือเห็นไหมบ่ามันจะเรียบสนิทเงาแวบเลยนะครับ เงาแวบเลยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการเช็คน้ำมันนะครับ เช็คน้ำมันโอ้โหช่างจอร์ดมาเทน้ำมันให้หน่อยครับผม เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่ามีน้ำมันรั่วไหมนะครับ ทุกขั้นตอนมันสำคัญนะครับผมก็ต้องกดแน่นหน่อยนะครับเพราะว่าสปริงมันก็กดแน่นเหมือนกัน นี่ครับผม ไม่มีน้ำมันรั่วซึมออกมาเลยนะครับมองเห็นไหมครับเห็นไหม นะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ โอเคเทน้ำมันทิ้งได้ ก็เป็นอันจบขั้นตอนที่2งั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่3กัน let's go เอาครับมาถึงขั้นตอนที่3แล้วนะครับสำหรับขั้นตอนที่3ก็ จะเอามาขึ้นเครื่องกลึงนะครับผม แล้วก็ทำการปาดเช็ดหน้านะครับเพราะบางทีมีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ลูกค้าก็ไม่ชอบนะครับก็จะทำการเก็บให้มันเรียบคือไม่ได้ปาดเยอะนะครับแค่ประมาณ 0.2 แล้วก็ทำการจิกเบ้าให้นะครับก็คือขึ้นเครื่องกลึงเนาะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวช่างเขาจะขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเรามาให้ดูตัวอย่างที่มันเสร็จแล้วดีกว่า นี่คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะครับอันนี้ของลูกค้าโคราชนะครับ70 มิล เนี่ยไปอย่างนี้เลยจิกเบ้าให้70 มิล อันนี้67 มิล เป็นไงครับผมงานเป็นไง นะครับปาดเก็บให้อย่างนี้เลย ส่วนอันที่ไม่ได้เขียนอะไรนี่ก็คือ เป็นขนาด เบ้า66 มิลนะครับเบ้า66 มิล ก็ประมาณนี้นะครับกว่าจะได้ส่งก็ผ่านกี่ขั้นตอน3ขั้นตอนผมบอกเลยนะครับว่ากำไรแค่หลักร้อยนะครับผม ลงทุนซื้อเนี่ยทีละ30 40 50 ฝาเนี่ย ลงทุนหลักแสนนะครับลงทุนหลักแสนมาเอากำไรต่อชิ้นหลักร้อยแล้วกำไรต่อชิ้นหลักร้อยก็ไม่ใช่ว่าสั่งมาแล้ว กินกล่อมเลยสั่งมาแล้วจัดส่งไปเลย สั่งมาแล้วก็มาเอามาทำอีกเอาไปทำอีก สมมุติถ้าคุณได้ฝามาฝาหนึ่งเนี่ย คุณต้องเอามาล้วงรูบ่า4รูมาเก็บหน้า45มาปาดมาจิกเบ้า ผมว่า ดีไม่ดีก็เกินหลักร้อยนะครับ ก็อาจจะชิดกันเกือบ1,000แล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ฝา high speed นะครับ ขนาดวาล์ว25 22 ก็สามารถสั่งได้นะครับ เดี๋ยวบอกก่อนมีสิ่งเดียวที่ผมให้ลูกค้าเอาไปทำเอาไปเก็บเอาไปได้เอง แล้วผมไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมเนี่ยความสูงนะครับเนี่ยเห็นไหมบางทีอาจจะเห็นว่ามันสูงออกมาหน่อย ของวาล์ว ID นะครับ ถ้าลูกค้าคิดว่ามันสูงไปหลบวาล์ววนยากอะไรเงี้ยผมก็จะให้เป็นเทคนิคของแต่ละช่างที่เอาไปกดเอาไปแต่งเองได้นะครับ ผมจะไม่กดไปให้เนาะก็คือให้มันมาไปแบบ standard โรงงานเลยว่ามายังไงความสูงแค่ไหนก็ไปแค่นั้น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่รอฝา4วาล์วอยู่ รอรับได้เลย จะส่งวันนี้แล้วก็วันจันทร์นะครับ ครบทุกคนสำหรับ 125สำหรับ 110i ก็ มันจะเป็นชุดเนาะส่วนใหญ่ใช่ไหมเสือใหญ่ 110i ก็จะถัดไปอีกวัน 2 วันประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจนะครับสำหรับไอ้ 4,999 25 22 เนี่ย หมดชุดนี้ไปผมก็ว่าจะเลิกทำแล้วครับ เพราะว่าราคานี้ เอาตรงๆนะครับ ได้น้อยมากครับได้น้อยมาก แล้วก็ขั้นตอนเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ